สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูของหวานทานกันนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำมันเทศแครอทเชื่อมกินกันนะคะ รับรองว่าเมนูวันนี้อร่อยแน่ๆ เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้มันเทศแครอท 1 กิโลกรัมนะคะ เราเตรียมน้ำปูนใสนะคะ ใส่หม้อหรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ เรามาเริ่มลงมือปอกเปลือกมันกันเลยนะคะ ปอกเสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำให้สะอาดสักครั้งสองครั้งนะคะ เผื่อยางมันอะไรมันติดนะคะ เราล้างออกให้สะอาดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมันมาหั่นเป็นชิ้นๆ พอคำนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราก็นำลงไปแช่ในน้ำปูนนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ พอครบเวลาแช่น้ำปูนใสเสร็จแล้วเราก็นำมันขึ้นมาล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ เราล้างน้ำเปล่าสัก 3-4 รอบนะคะ ล้างจนกว่าน้ำปูนออกให้หมดนะคะ ล้างเสร็จแล้วเรามาตั้งกระทะเอามันเชื่อมกันเลยนะคะ ใส่มันลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าใส่ไปให้พอท่วมมันนะคะ เสร็จแล้วเราจะเปิดไฟอ่อนปานกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำงวดนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ พอน้ำเริ่มงวดลงเราหรี่ไฟจากไฟอ่อนปานกลางเป็นไฟอ่อนนะคะ พอเราเห็นน้ำเชื่อมแห้งเราบีบมะนาวลงไปครึ่งลูกนะคะ เพื่อน้ำตาลของเราจะไม่ตกผลึกเป็นเกล็ดเป็นก้อนนะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลแห้งพอใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ มันเทศเชื่อมของเราก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วจ้า อร่อยมากๆ เลยนะจ๊ะ เหนียวหนึบหนับนุ่มนิ่มหวานมันอร่อยมากๆ ลงตัวมากๆ เลยนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเราด้วยนะคะ และถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ เผื่อจะไม่พลาดคลิปหน้า ครัวอร่อยมีเมนูเด็ดๆ อะไรมาแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ